โปรปาล์มทำอะไรอยู่อะ
ผมกำลังออกแบบวิธีให้คนได้ระยะเร็วที่สุดอยู่ครับ สวัสดีครับ ผมปาล์ม Golf Master นะครับ วันนี้ปาล์มจะมี2 solution ให้ท่านนักกอล์ฟว่าบางคนที่ตีไม่ไกลสักที เดี๋ยวตีออกขวา เดี๋ยวตีออกซ้ายตีไม่ตรงสำคัญเรื่องระยะไม่ได้ด้วย ปาล์มมี2 option ให้เลือกนะครับ option แรกก็คือเรื่อง Speed Workshop ครับ Speed Workshop เนี่ยจะจัดขึ้นวันที่ 15 เดือน 6 2025 นะครับ Speed Workshop นี้จะ duration ทั้งหมด 4 ชั่วโมง จะมีอะไรบ้าง ท่านนักกอล์ฟจะรู้จุดอ่อนตัวเอง จะรู้ Swing Mechanic ที่จำเป็นต้องมี จะรู้วิธีตีไกล จะรู้การขยับร่างกายที่ถูกต้องทำให้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บตามข้อต่างๆนะครับ ท่านใดที่เจ็บข้อต่างๆ ข้อเข่าหรือข้อศอกก็ตามแสดงว่าท่านใช้ร่างกายยังไม่ถูกนะครับทำให้เกิดอาการบาดเจ็บเพราะอาจจะเกิดจากใช้มือเยอะเกินไป หรือว่าใช้ศอกเยอะเกินไปสมมุตินะครับ ไม่ยอมใช้กล้ามเนื้อที่ถูกส่วน อันนั้นก็จะมีคำตอบให้ด้วยรวมถึงการออกกำลังกายแบบนักกอล์ฟซึ่งอันนี้จะสอนโดย APEX GOLF HAWAII นะครับ ซึ่งก็คือผู้ฝึกนักกอล์ฟตีไกล แล้วเขาเนี่ยเอาความรู้ของนักกอล์ฟตีไกลเนี่ยมาดัดแปลงให้กลายเป็นนักกอล์ฟทั่วไปที่เก่งมาก ผมเคยเจอที่เขาช่วยเพิ่มระยะไปได้นะโอ้โหมี 30-40 หลาภายในแค่ 1 ชั่วโมงนะครับ แต่เวิร์กช็อปนี้จะอยู่ด้วยกัน 4 ชั่วโมงเลยทีเดียว จะมีปาล์มแล้วก็ APEX GOLF HAWAII นะครับ ส่วนอีกเคสหนึ่งที่มีเวลามากขึ้นนิดนึงก็คือปาล์มเนี่ยได้ออกแบบโปรแกรม 5 วัน ใช่ครับ 5 วันเท่านั้นเอง โดยระยะเวลาถ้าเป็นไปได้แบบ optimum ที่สุดเลยก็คือประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ก็คือภายใน 2 สัปดาห์ 5 วันเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสัปดาห์แรก 2 ครั้ง สัปดาห์ที่หลัง สัปดาห์ที่ 2 3 ครั้งนะครับ จะเจอปาล์มจะเจอ Apex Golf สัปดาห์แรก จะเรียนรู้เรื่อง Speed Fundamental ทุกอย่าง Identify weakness ตัวเองด้วยนะครับ รวมถึงการดูเทคนิคการตี การออกกำลังกาย ถ้าท่านใดต้องการเรื่องอาหารการกินก็แนะนำให้ได้เช่นกัน รวมถึง Speed Training และเทคนิคการตีไกลนะครับ และจะดูเรื่องอุปกรณ์ให้ได้ด้วย ส่วนพอเจอคริสครั้งที่ 2 เสร็จสัปดาห์ที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นปาล์มคริสอีกทีหนึ่งและครั้งสุดท้ายก็คือการ analyze ผลครับว่าท่านนักกอล์ฟได้เพิ่มระยะไปทั้งหมด กี่หลาในระยะเวลาแค่ 5 วันหรือ 14 วัน 5 ครั้งหรือ 14 วัน เท่านั้นนะครับ เรียกว่าเป็น condense มากๆ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านทักปาล์มมาบอกว่า มีเวลาน้อยครับโปร ก็ปาล์มก็เลยจัดโปรแกรมนี้ไปให้นะครับ ขอเวลาแค่ 5 วันใน 2 อาทิตย์ปาล์มจะ transform ทุกอย่างในวงกอล์ฟและในระยะของท่านนักกอล์ฟให้ได้เลย และ Speed Training ไม่ใช่ดีแค่ driver ไม้เดียวนะครับ เวลาเราฝึกเนี่ยเราฝึกร่างกายของเรา เพราะฉะนั้น driver ไม้3ไฮบริดเหล็ก 4 ยันไปจนถึง wedge เลย ยกเว้นพัตเตอร์นะครับ จะตีไกลขึ้น ตีไกลขึ้นและคุมง่ายขึ้น เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีepisode ปาล์มออกรอบกับนักเรียนที่มาเรียนคอร์สปีแรกนะครับ ว่าเขาเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมกันได้นะครับแต่สำหรับท่านที่ต้องการมาเรียนตีไกลมาได้เลยนะครับ มี option แรกทวนอีกที option แรกเป็นเวิร์กช็อปเกิดขึ้น 15 เดือน 6 2025 นะครับ 4 ชั่วโมง ตั้งแต่ 10 โมงถึงบ่าย 3 และเวิร์กช็อปวันที่ 15 นี้นะครับ ปาล์มรับแค่ 4 ท่านเท่านั้น 4 ท่านเท่านั้น เพราะว่าถ้ามากกว่า 4 เนี่ยจะดูแลกันไม่ทั่วถึงนะครับ เพราะฉะนั้นขอแค่ 4 ท่าน ถ้าท่านใดอยากมา มีปัญหาเรื่องระยะหรือเรื่องวงอะไรก็ได้ มาทำเวิร์กช็อปกันแค่ 1 ครั้ง 4 ชั่วโมงปาล์มเชื่อว่าช่วยได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเราจะมีแผนการฝึกกลับไปที่บ้านให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่มีเวลามากขึ้นหน่อย มีเวลาให้ปาล์มได้ มีเวลาให้กับ Golf Master 168 ได้นะครับ ขอเวลา 5 วัน บางทีอาจจะไม่ต้องถึง 2 อาทิตย์ก็ได้ แต่ว่าไม่ควรเกิน 3 อาทิตย์ครับ เพราะว่าไม่งั้นประสิทธิภาพจะไม่เห็นเท่าที่ควรครับ โปรแกรมที่วางมานี่ได้ถูกไตร่ตรองและวิเคราะห์มาหมดแล้วว่าทำแบบนี้จะได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดครับ เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจ option แรกเวลาน้อยเวิร์กช็อปรีบทักมานะครับ แค่ 4 ท่านเท่านั้นวันที่ 15 หรือ option 2 มีเวลามากขึ้นอีกหน่อย 5 ครั้งภายใน 14 วันจะดีที่สุดครับ รีบสนใจทักมานะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะแจ้งทาง LINE @golfmaster168 ได้ครับ ทักมาได้เลยครับ สวัสดีครับ